ครับอ่ากับช่องนี้นะฮะก็เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะมาสอนเล่นนะครับทำของเล่นสมัยยุค เก้าสิบ นะครับประมาณเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเหรอ ประมาณนี้ครับแต่ถ้าใครอายุ สามสิบ กว่าหรือ สี่สิบเนี่ยอาจอาจจะทันนะครับอาจจะทันแต่ถ้าใครอายุ สิบ กว่าหรือ ยี่สิบ กว่าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ทันนะครับกับกับของเล่นชิ้นนี้นะฮะเดี๋ยวตัวเนี้ยมันสมัยก่อนเขาจะเรียกว่าอะไร รถไถรถดัน รถอะไรผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันแต่ผมเคยเล่นอยู่นะฮะทีนี้เลยเลยเพิ่มนึกออกนึกออกครับก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวว่าจะลองมาทำเล่นดูย้อนยุคหน่อยนะฮะเผื่อใครมีลูกมีหลานนะครับก็ ทำให้เล่นได้นะครับโดยที่แบบว่า หาเก็บของเก่าเอาวัสดุของเก่าเอานะครับคือก็จะไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยสักบาทนะฮะก็ เป็นของเล่นสมัยยุค เก้าสิบ ของเด็กนะครับเอาไว้เด็กเล่นได้ไม่เกิดอันตรายนะครับนอกจากเอาไปอมเอาไปกินนะครับก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าของเล่นชิ้นนี้หน้าตาเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะวิธีทำทำยังไงนะครับคือตัวนี้นะครับเป็นแกนได้นะครับผมก็ไปหาเก่าๆมาจากร้านพวกเย็บพงเย็บผ้านะครับ ก็แกนได้นะฮะก็มันจะมีสูตรของมันอยู่นะครับก็คือเดี๋ยวเราจะเอาเทียนเนี่ยหยดเข้าไปในนี้ ติ๊กติ๊กแล้วรอมันแข็ง นะครับรอมันแข็งนะฮะรอมันแข็งพอมันแข็งเดี๋ยวเราก็ตัดออกเพื่อเราจะเอาวงล้อของเทียน มาอยู่กับตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวทีนี้ เราก็จะมา หยดเทียนกันนะฮะอ่ะ เดี๋ยวลองหยดเทียนไปเรื่อยๆนะฮะก็ตรงนี้นะครับ ก็แล้วแต่การแต่งซิ่งนะมันก็จะแต่งซิ่งได้นะครับว่าใครจะเอาตะกุยดินดีหรือไม่ตะกุยดีๆอ่ะไฟแช็กจุดหน่อยลน อ่ะใส่ นี่นะอ่ะใส่ดูให้มีลมเปล่าอ่ะ แล้วก็ นะ นี่ตรงเนี้ยบางคนนะบางคนเขาคิดว่าเฮ้ยเป็นสูตรมันเป็นสูตรบางคนสมัยก่อนเขาก็จะไม่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันจะกิ้งอยู่มันจะกิ้งมันจะใช้ ยางกิ้งนะครับมันจะกิ้งแต่ถ้าสมมุติว่า โยนใส่นี่ เดี๋ยวมันดาบเอา เอาหยดน้ำตาเทียนใส่นี่ เออก็เดี๋ยวตรงนี้ก็เราก็จะจะหั่นเป็นบั้งนะครับแล้วแต่สูตรคนนะหั่นเป็นบั้ง หั่นเป็นบั้ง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 เพื่อให้มันเกาะดีนะฮะเพื่อให้มันเกาะดีแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราต้องมียางวงอีกผมไม่ได้เอายางวงมานะขัดทำบานะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วตรงนี้ก็ตะเกียบหนึ่งอันเอาไว้เป็นหางนะครับเอาไว้เป็นหาง ของเล่นยุค เก้าสิบ สมัยก่อนนะฮะเดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะมานะครับเดี๋ยวผมก็จะบาก เพราะเราต้องบากตรงนี้ด้วยนะฮะ เพื่อว่าจะเอาไม้ ขัดไว้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอายางร้อยนะครับ ยางวงร้อย นี่นะครับแล้วเราก็ ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะ ก็ลองดูครับไม่เสียตังค์ครับหาเก็บของดูหาอะไรดูนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ก็หั่นก็ เอาให้เต็มเลยเต็มเลย ประมาณนี้ครับ ระวังมือด้วยฮะ นะตอนนี้ตอนนี้เราก็นี่นะครับหยดเทียน ใส่แก้วเสร็จแล้วแต่ทีเนี้ยเราต้องรอเวลานะครับรอเวลาก็พักใหญ่แหละกว่ามันจะแข็งตัว นะฮะแต่ตอนนี้เราก็ทำ ใส่ยางให้มันละนะฮะไม่ได้ยางหรอกหั่นเป็นบ้างๆไว้ ให้มันแบบ เอ่อเกาะยึดเกาะดีๆตอนไถอ่ะดีๆแต่บางคนก็ถี่กว่านี้อีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมลองก่อน นี่เดี๋ยวผมลองก่อน โอเคเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวลองรอไอตัวเทียนแห้งนะ ตัวเทียนแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำอีกทีนะตอนนี้ก็เป็นวิธี แบบบ้านๆนะฮะลองดูแป๊บหนึ่งสักครู่ มาทีนี้เราก็ รอเทียนแห้งแล้วนะครับแต่มันก็ไม่รู้จะแห้งดีหรือเปล่าเราก็เอาคัตเตอร์คมๆนะฮะ คัตเตอร์คมๆนะครับลองตัด ตัดไอเนี่ยตัวสังกะสีมันออกนะเพื่อเราจะเอาเทียนมันออกค่อยๆตัดตัดจืดๆมันก็จะออกแล้วอ่ะมา ค่อยๆแกะออกได้บานออก เอาเทียนออกมา อ่าเนี่ยอันนี้ผมตัดไว้ก่อนแล้วนะ อ่ะตัดอีกชิ้นหนึ่งอ่ะมันได้อีกชิ้นหนึ่งอ่าค่อยๆเอามือดันเทียนออกมาได้ไหม ระวังแตกนะครับระวังแตก ไม่งั้นก็ ค่อยๆถ่างอ่ะคว่ำมา ปึ๊บ เราจะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับเทียนหล่อเทียนหล่อมันจะเป็นรถเทียนไขนะฮะเขาจะเรียกว่ารถไถรถเทียนไขเหรอก็แล้วแต่นะแต่ตรงเนี้ยใครจะเอาไปแต่งให้มันเรียบให้มันสวยอะไรยังไงก็เดี๋ยว ก็ดูกันอีกทีนะก็ว่าใครจะแต่งแบบไหนจะเอาไปฝนกับปูนจะเอาไปฝนกับอะไรอะไรประมาณเนี้ยมันแล้วแต่คนทำอ่ะบางทีตอนนั้นผมเห็นเขาทำกันเขาก็สมัยเด็กๆเขาก็จะบวฝนกันให้กลมฝนกันให้สวยก็แล้วแต่ใครจะแต่งแบบไหนนะฮะแล้วทีนี้เราก็มา อ่ะมาดูกึ่งกลางสิ เพื่อเราจะต้องเจาะ อ่ะค่อยๆใช้ใช้ใช้เข้าไปก่อนดิอ่ะใช้ให้ทะลุนะอย่าให้เทียนแตกอ่ะ เอาซี่ลวดเอาสักกุไลเล็กก็ได้ละใช้ใช้ใช้เข้าไป หรือใครมีดอกสว่านเล็กก็ใช้ก็ได้นะ อ่า ค่อยๆหมุนเข้าไปฮะ พอเจาะแล้วมันจะได้รูประมาณขนาดนี้นะเอาซี่ลวดเจาะทีนี้ผมว่ามันเล็กไปว่ะ อ่ะเดี๋ยวลองเจาะให้รูใหญ่กว่านี้ดิ อ่ะใช้ หานะไอ้สักกุไลหาอะไรที่มันใหญ่กว่าซี่ลวดอีกหน่อยสิเดี๋ยวมันจะได้แหย่ยางได้ง่ายๆไง อ่ะ อ่ะพอไหนดูขอดูหน่อย ประมาณนี้นะ อ่ะโอเคอ่ะถือกล้อง ถ่ายตะแคงนะโอเคถ่ายมือ แป๊บหนึ่งตรงนี้เราก็ เป็นแกนลวดเห็นไหมในกล้องเห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวเราใช้ไม้จิ้มฟันก่อนนะจริงๆอ่ะใครจะใช้แบบว่าหาลวดหาอะไรก็ได้นะที่ขัดอ่ะแต่นี้ผม เอาชั่วคราวก่อน คือเราจะทำยางขัดเข้าไป แต่ทีเนี้ยเราต้องร้อย ประมาณนี้เนี่ยใส่ไปเงี้ย จริงๆอ่ะเราจะต้องร้อยก่อนเอา เอาเชือกมาก่อนเนี่ยเอาลวดมาก็ได้มาเกี่ยวแล้วมาดึงตัดลวดมาเส้นหนึ่งนะมันจะได้ง่าย เออ เอาลวดมาก็ได้มาเกี่ยว กดเลย อ่ะทีนี้เราเกี่ยวอย่างนี้นะ เดี๋ยวตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เราฟันไว้อะ ฟันล็อกไว้ อึ๊บ อ่ะ เราก็ดึง มันตกร่อง ประมาณนี้ แล้วเราก็ นี่นะเราใส่เทียนเข้าไปเอาฝั่งไหนเข้าก็ได้ใส่เทียนเข้าไปฝั่งไหนเข้าก็ได้อ่าเราจะเอาฝั่งนี้ให้มันเรียบๆก่อนใช่ไหมเราก็เอาใส่ไปก่อนก็ได้เราจะได้ไม่ต้องไปฝนมันไง บางคนเขาก็ใช้เทียนเล็กกว่านี้นะ บางคนเขาก็ใช้เทียนใหญ่กว่านี้แล้วทีเนี้ยเราเตรียมตะเกียบไม้ไว้อันนึงแต่สมัยก่อนนู้นนะมันยังไม่มีตะเกียบไม้หรอกผลิตเราอายุเก้าสิบน่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเหลาไม้เอาเองหรือลักตะเกียบพลาสติกของแม่เอาหรือ หาด้ามไม้ไผ่เอาอะไรประมาณเนี้ย นะมาเหลาเอาแต่อันนี้เป็นด้ามตะเกียบไม้มันจะสวยหน่อย นี่ประมาณนี้นี่ นี่แล้วก็อย่างเงี้ยเนี่ยอ่ะถ่ายมุมกว้างหน่อยเนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวตอนนี้คือไม่รู้ว่าเราใส่ยางน้อยไปหรือเปล่านะ ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันแล้วว่ามันต้องทำ ยังไง ก็อ่ะหายมือนึงประมาณนี้ เนี่ย เนี่ย <laughs> เดี๋ยวมันเนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวเอาไว้แข่งดันกันเอาไว้อะไรกันดันแต่ก่อนสมัยก่อนจะเป็นถนนเป็นภูเขาทำเป็นร่องน้ำทำเป็นเนินอะไรอย่างเงี้ยแข่งกันแล้วก็หรือใครบางคนก็จับดันกัน ก็จะใส่ยางแล้วแต่ใครจะใส่ยางหนาใส่ยางเยอะทำเทียนบาง หรือทำเทียนหนาอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะหาสูตรของกันกันอะไรกันเองเอามาอุดเอามาดิเก็บมาดิ เนี่ยเอามาดิเนี่ยมาเดี๋ยว เก็บมาเลยเข้าเลยมาเดี๋ยวดูนะเนี่ย ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็พันใหม่ประมาณนี้ บางคนน่ะเขาก็จะใช้บางคนนะเขาสูตรว่าเขาก็จะใช้เทียนเล็ก กว่านี้อะไรประมาณเนี้ยหรือเขาจะหั่นเฟืองตรงนี้ให้มันทีที หรือจะเหี้ยรถใครวะ <laughs> หรือ จะใส่ยางเยอะมันก็แล้วแต่สูตรมันต้องลองหาคำนวณดูว่าใครจะเล่นแบบไหนก็ประมาณนี้ครับเอาไว้ให้เด็กๆเล่นหรือย้อนวัยเล่นเล่นสนุกให้ลูกหลานเล่นอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะได้เหมือนกันเขาเรียกว่ารถไถนารถเทียนไขรถอะไรเหรอ เราก็ไม่รู้อะเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราดูอีกทีนะเนี่ย เนี่ยไปอุ้งเนี่ยประมาณนี้ แล้วแต่เด็กเล่นกันประมาณนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้เนี่ยมันก็จะไปเรื่อยๆอ่ะอ่ะเอามา บางทีเราเนี่ยอ่า ก็ประมาณนี้เหรอ สมัยของเล่น เก้าสิบ แบบงบประหยัดไม่เสียตังค์นะก็ไม่ได้ ฟูฟ้าเออว่าเหมือนของเล่นสมัยนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับนี่รถเทียนไขแล้วกันนะเรียกว่ารถเทียนไขรถไถนาแล้วกันประมาณนี้ใครอยากทำเล่นก็ลองดูนะครับโอเคครับบ๊ายบายแค่นี้แหละนะฮะเสร็จสิ้นไป